ทีนี้เรามาดูคำว่า经历กับ经验ครับทั้ง经历และ经验แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า experience 经历เน้นว่ามีประสบการณ์ในเรื่องนี้อย่างเช่นมินลมอโรนได้ไป经历การกินข้าวกับชนเผ่าโซมาเลียนั่นคือ经历เขาไปประสบกับเรื่องนี้ เขาไปผ่านประสบการณ์เรื่องนี้ส่วนคำว่า经验ใช่ไหมพี่ CEO คนนี้เขามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำ marketing มาเยอะมากเลยนะครับเขาทำ marketing มาถึง25ปีแล้วเขามีประสบการณ์ในเรื่องนี้คือเขามี skill ในเรื่องนี้มีทักษะในเรื่องนี้นั่นคือคำว่ามีประสบการณ์นั่นคือ有经验เน้นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการที่เคยทำมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ก็เลยเก่งกว่าคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์นั่นคือ有经验每个人的生活经历不同
每个人的生活经历不同。
แต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น所以想法也不一样เพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็เลย
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
จึงไม่เหมือนกัน我想坐一次过山车ฉันอยากจะนั่งรถไฟเหาะสักครั้งหนึ่ง那应该是一个很好的经历นั่นน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยต่อมา经验积累经验
积累
จีน
月
经验
คืออะไร
สะสมประสบการณ์
สะสมประสบการณ์เธอจะต้องไปฝึกงานที่บริษัทนี้ก่อนแล้วก็积累经验ก่อน他当律师已经3年了
他当律师已经3年了。
律师已经3年了。
เขาเป็น
ทนายมา3 ปีแล้ว
มา3 ปีแล้ว
ทนายมา3ปีแล้ว所以经验特别丰富
所以
所以经验
经验特别丰富。
丰富
丰富。
丰富แปลว่าอุดมสมบูรณ์ถ้าทุกคนยังจำได้นะครับอยู่ในบทแรกๆนะฮะ
ดังนั้นจึงเต็มไปด้วยประสบการณ์
ใช่明白吗有经历เนี่ยนะ并不说明有经验มี经历เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะมี经验เสมอไป
เหมือนเคยผ่านมาก็จริงแต่อาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เคยผ่านมาก็ได้
ใช่ get ไม่ get
เก็ตค่ะ